นี่หว่าระเบียง
อ้าวกูออกมาแล้ว
เอ้า เอ้า
อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าวกูออกมาแล้วด้วยไม่ลืมซื้ออะดรีนาลีนว่ะ
โอ้โหเวรเอ้ย หล่นแน่เลย ของกู นี่ไง เฮ้ย กูหนีได้ นี่ fast travel โอเคครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Ghost Watcher นะครับผม วันนี้ก็มาล่าผีในคอนโดครับ น่าจะเป็นเหมือนโรงแรมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งมันแบบเราไม่ค่อยได้มาเล่นใน <laughs> ด่านนี้ ด่านนี้ไม่รู้ต้องทาง
อืม
fast travel มีหรือเปล่า แบบทางออก
ไม่มีไม่น่า
ทางออกเร็วๆ โอ้โห แต่ระเบียงนี้เหมือนโดดได้เลยว่ะ ใช่ไหม มันต้องมีทางนั่นแหละ กูว่านะ นี่ไง
ก็น่าจะระเบียง
เออ มันน่าจะ mark ให้เพื่อนได้นะ mark ไม่ได้ว่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำพิธีข้างในกันครับทุกคน เอาของแล้วพิธีไป
มืดจังวะ
เฮ้ย หลอดไฟเหมือนจะสว่างขึ้นปะเนี่ย ด่านนี้ไม่ได้เล่นนานเลย เหมือนจะยาก เงาไปครบแล้วเหรอ แสดงว่าเหลือแค่นั้น โอเค ทุกอย่างอยู่นี่ มา วัดกันเลย โอ้โห เขารีโนเวทใหม่หมดเลย <laughs> แล้วห้องอย่างเยอะ
ห้องเปลี่ยนไปหมดเลยนะเนี่ย
อุ้ยเป้หายไปไหนอะ
ดูนี่
ไหน โอ้โห มันไม่มี ไม่มีบอกตำแหน่งเพื่อน <laughs> ชิบหายแล้ว หาไฟดิ หาไฟดิ นี่ห้องอะไรเนี่ย อืม ห้องคนเยอะ เอ้ย ผีอยู่ในห้องนี้
อุณหภูมิร้อนมากห้าสิบ
โอ้ห้า ห้า เลส อืม เลสสาม
เลสสามอุณหภูมิห้าสิบบวก
โอ้เอาแล้วไง
อสูรหุ่นเชิดบาบาดุก
เอาละ ร้อนด้วย อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นอสูร เหลืออะไร
เหลือ
เฮ้ย
อานุภาพ
มันบินผ่าน เฮ้ย มันวาดแล้ว หัวกะโหลก
ห้องเยอะมาก
Ghost take a board Ghost take a board เฮ้ย ฮะ ทำอะไรอะ บอร์ดไม่เล่น
ห้องเยอะมากเลย
มัน ห้องเยอะดี เราจะหลงกันเอง <laughs> ตอนนี้เลย ตะกี้มันมีเสียงเขียนน่ะ แต่มันไม่ใช่วูดู
ก็แสดงว่าไม่ไม่ได้เล่นนี่
ไม่ใช่วูดูใช้ไม่ได้เหรอวะ
น่าจะเป็นบอร์ด
เหรอ Ghost
โอ้ อี เอ็ม เอฟร้อยไออนุภาคร้อย
take a voodoo doll เอาละ ร้อยถึงห้าร้อย รอยเท้ายังไม่เจอนะตอนนี้ กด
Can you talk?
Take a voodoo doll
Can you talk?
ยังวะ มันมันมีกี่ชั้นวะ ผวาอยู่เนี่ยโอ้โหประตูอย่างเยอะ
Can you talk?
มึงอยู่ไหนเพื่อน
Can you talk?
ขึ้นข้างบนเหรอเอาไปไปไป
You can talk? Can you talk?
ขึ้นบน
มันวาดเป็นหัวกะโหลก
ไม่ เออ ตอนนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นอสูรแล้วก็บาบาดุก แค่นี้เลย
Can you talk?
โอ้โหเปิดได้ทุกห้อง เปิดได้ทุกห้องซะด้วย เข้าแล้วเปิดไฟไว้นะเพื่อนเออ สว่างไสวดี นี่นะ ถ้าไม่มีมี quest ไอ้นี่มานะให้ปิดประตูทุกบานน่ะ
ตายดิ
ไล่ปิดจนนิ้วแตกบอกเลย ห้องเยอะมาก หาของมาด้วยนะ มองดีๆ เผื่อเจอ เผื่อเจอของทำทำพิธีกรรม
ไม่ได้เอากล้องมาด้วย
ไอ อสูรเหรอ
เจอ เจอนาฬิกาอยู่
อสูรใช้กล้องแล้วก็บาบาดุกอ๋อใช้กล้องทั้งคู่เลย อย่างนี้ถือว่าดี
อุ๊ย
โดนเหรอ อยู่ไหนอะ
กูออกมาแล้ว
เฮ้ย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  ออกไปแล้ว โอ้โห ตามมาเหรอ
อสูร
อสูรเหรอ แน่ใจใช่ไหม
ใช่
โอ้มันไม่เล่นอะไรเลยเฮ้ยมันดึงกู โอ้โหชิบหายแล้ว มันจูกูปะเนี่ย จูกูนี่แตกเลยนะ หายแล้ว
ลืมเอากล้อง
ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมันจะมา
Can you talk? ร้องไห้
ร้องไห้ ร้องไห้อสูรจะร้องไห้เหรอวะ กระดานใช้ไม่ได้ไหม
ใช่
วูดู Ghost take a voodoo doll take a voodoo doll
อืม หาน้ำไม่เจอแฮะ
นี่นี่อยู่ห้องน้ำหรือเปล่า เนี่ยเนี่ย มีป่ะ หรือไม่ก็อยู่อยู่บนหัวเลยเนี่ยห้องบนหัว อือหือหาตาแตกแน่นอน <laughs> ด่านนี้ ประตูเยอะชิบหายเลย
เริ่มหลงแล้ว ยังไม่ได้ไปไหนเลย
เฮ้ยเจอดอกกุหลาบ เดี๋ยว เป่าก่อน
อ๋อน้ำอยู่นี่ชั้นสองใช้วิดีโอ
โอเค มั่นใจไหม
กูดูเล่นไหมเนี่ยสรุป
วูดูมันไม่โยนเลยว่ะ Ghost take a voodoo doll Ghost เออ <laughs> กดแบบไม่รอด้วย
อสูรยังเป็นกังวล
ยง ยงคงกระพัน มา quest แรกเรา น้ำ
น้ำศักดิ์สิทธิ์
น้ำศักดิ์สิทธิ์ เจอน้ำแล้วใช่ป่ะ เดี๋ยวไปดูดเลย
อยู่นี่
โอเค
เกลือศักดิ์สิทธิ์ก็ปาไปแล้ว
มา ไหนพาไปดิ
มีของสามชิ้นแล้วนี่
ใช่ เมื่อกี้เจอดอกกุหลาบ อันนี้ที่หนึ่ง แล้วก็เทียนอยู่ไหนวะ โอ้โห มันปิดไฟเก่งซะด้วย ขึ้นไปแล้วเหรอ
เฮ้ยห้องนี้เหมือนมีน้ำอะไรอ๋ออยู่ชั้นสองนี่
ไหนขึ้นมาขึ้นมา อยู่หน้าบันได
อ้อเจอ Dreamcatcher ว่ะเก็บไม่ได้อะ
ไหนไหนไหน
ตรงเนี้ย
โอเค มีการดิบไฟด้วย โอเค เจอของ โยนยากนะเนี่ยตรงเนี้ย
ขาดแค่ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียว โอเค เดี๋ยวเราดูดน้ำกันเลย
โอ้โฮของร่วงเกลี้ยงเลยกู
ไปช่วยไปช่วยไปช่วย เดี๋ยววะ
ของอยู่ไหนอะ
ห้องเดิม นี่ไง ห้องนี้มะ
อือฮะ
เหมือนมันจะตามมา เจอน้ำเพิ่มไหมเหมือนเจอจุดเดียวเอง อ่ะข้างบน เช็คหมดแล้วมั้งแถวเนี้ย แต่จุดเทียนสามเล่ม
เจอกระจก
เออ สามเล่มเดี๋ยว จุดได้ เทียนอยู่ไหนวะเนี่ย เนี่ยเสียงน้ำอยู่ตรงเนี้ย น่าจะบนหัว
บนหัวไง
ไปเด็กขึ้นไปเลย
ก็ห้องเดิมนั่นแหละ
ไป ลุย ห้องไหนวะ ห้องนี้เหรอ ฝั่งนี้
อืมใช่เนี่ยน้ำอยู่นี่เลย
ไหนวะ
อยู่นี่แหละเอาดูดเลยเหรอ
ดูแล้วดูแล้ว เอา เดี๋ยวมึงปลายนี่ไง เอา
อ้าว
เอาไอ้เป้ โอ้ยทำอย่างนั้นเลย
ปาไม่โดน
ปาไม่โดน มีกี่ขวดเนี่ย
หมดแล้วต้องไปซื้อ
เอาทำไมกูยังเห็นในมือมึงยังมีอยู่เลยวะ
มีระเบิดเงินนะดิ
เอามันล็อกประตู
โอ้โห
โอ้โหเออทางไหนทางลงวะเนี่ยอันนี้ มามามา ได้แล้วหนึ่งอันตอนนี้ เดี๋ยวต้องไปหา ไปหาของทำพิธีกรรมอีกอันหนึ่ง แล้วก็หาน้ำอีกสองจุด
ขึ้นไปเลย
น้ำศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ได้สรุป เอ้ย ปิดประตูอ่ะ ไหนวะ เดี๋ยวปะ
ไอ้
เฮ้ย เฮ้ยประตูนี่ไง fast travel ทางนี้ออกได้ อ๋อมันเชื่อมกันนี่หว่าระเบียง
อ้าวกูออกมาแล้ว
เอ้าเอ้า
อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าวกูออกมาแล้วด้วย ไม่ลืมซื้ออะดรีนาลีนว่ะ
โอ้โหเวรเอ้ยหล่นแน่เลยของกู นี่ไง เฮ้ยกูหนีได้นี่ fast travel อืมปิดไฟเงียบสนิทเลย
เฮ้ยมันครบแล้วนี่อ๋อไม่ใช่ไหม
ไหน
ดอกกุหลาบหนึ่งสองสามสี่ครบแล้ว
เออไอเครื่องนี้เอาไปไกล
งั้นไปไปดูดไปดูดน้ำต่อ
ๆโอเค เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวแม่งจุกใส่ เฮ้ยได้ยินเสียงน้ำเป้
ตรงไหน อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่อยู่นี่
ใช่เหรอมันเอาไปนั่นเหรอ
อ่า
ไหนวะ มึงไปยืนยืนดิยืนทับดิ
นี่ไง
นี่เหรอ ไหนวะ
เนี่ยตรงนี้เลย
โอเค ทางไหนวะ เอ้าเป้
มันเท่าทางไหนก็ไม่รู้อะ
มันแทงกูอะ ปาหมด ปาหมดเลยเหรอ โอ้โหกว่าจะได้ ห้าสิบ หกสิบ
ก็ก็ว่าทำไมมืดจังลืมเปิดไฟฉาย
อ้าว แปดสิบแล้วเว้ยชิบหายแล้ว
สบายไม่ต้องกลัวไอ้ตัวนี้มันง่าย
ง่าย <laughs> มันแทงกูตะกี้ดีนะมีครบเพลิงอยู่
ครบเหรอ
ดูครบแล้ว
วายเฮ้ยมันลากเข้าบ้าน
อ้าว โอ้โหนี่ไงโดนหยุมหัว
มันลากขึ้นชั้นสอง
ไม่มีของด้วย
ลากขึ้นชั้นสอง แล้วล็อกประตูด้วย
เฮ้ยมันเอาปืนดูดไป เอาไปไหนวะน่ะเออ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวตามไป
มันหยิบไปเลยเหรอ
เออมันหยิบ <laughs> มันหยิบปืนกูไป
ซื้อใหม่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวตามไปเอา เดี๋ยวตามไปเอาเออเดี๋ยวตามไปเอา
ตามไปเอา จุดเทียนสามเล่มปิดประตูทุกบานในบ้าน
นั่นไง <laughs> ปิดประตูทุกบาน เรียบร้อยระเบิดเงินซื้อมา
เรียบร้อยเราจะแตกเพราะภารกิจนี้แหละ
ซื้อด้วยดีกว่าระเบิดเงินมากันเหนียวไว้เลย น้ำศักดิ์สิทธิ์ผ่านแล้วเหลือจุดเทียนจุดเทียนยังไม่ครบอีกเหรอวะ
เหลือเกลือศักดิ์สิทธิ์ด้วย
มามามา ตามแมวปืน อยู่ในนี้ ซึ่งมันเอาไปไหนวะเนี่ย
จะไปดูต่อไหม
นี่ไงมาเอาปืนอยู่เนี่ยอยู่นี่ ไม่รู้มันเอาปืนไปซ่อนไหน ปืนดูดกูโกด มันวิ่งขโมยเอาไปไหนวะ
นี่ไง
โอ้โหมาซ่อนนั่นนี่เลย ห้องนี้มีของไหมเนี่ย
ของไม่มีแล้วเราเหลือแค่หาน้ำ
อีกอันเดียวเท่านั้นน้ำ เฮ้ย
โอ้
อยู่ตรงนี้เลย เฮ้ย มันขโมยของกู อ๋อมันปามันเหรอ
ใช่
โอเค <laughs> นึกว่ามันรู้ของกูได้เทียนครบแล้ว ปิดประตูทุกบาน ให้ตายจอร์ด
โอ้โห ไปหาน้ำก่อนไป
โอเค เฮ้ย
โอ้ยเวนเอ้ย
ว่าน่าเอ้า
น่าจะหมด
ว่าน่าจะน่าจะอยู่ข้างบนว่ะ
ของไม่มี
ตามข้าพเจ้ามา ตามไปยัง
อืม
เอ้า โอเค มาเลยกด <laughs> รอติดมุมเลย นี่ไงวิ่งใส่กู ไหนอะเฮ้ย ออกได้ไหมออกได้ บอก
เรายังไม่ได้เจอน้ำเลยเราจะทำ quest ปิดประตูไม่ได้ดิ
ข้างบนข้างบนข้างบนมา ห้องนี้ห้องนี้ ตามข้าพเจ้ามา มาเนี่ย fast travel เนี่ยเนี่ยมีป่ะมีป่ะ
เออมีมีมีข้างตู้เย็น
สวยงามเฮ้ย โอ้แม่งตะกี้มันหลุด โอเค ยี่สิบเปอร์ กันไว้เว้ยไม่รู้ <laughs> เออเดี๋ยวก็โดดลงเลย
มาทางไหนวะ เออ fast travel เลยนะ
มาแล้ว มันชี้หน้าว่ะมันจะจู๊กูปะเนี่ยเฮ้ย
ดูดูให้เสร็จดูให้เสร็จ
เฮ้ยมันมันมันไขแล้วมันไขแล้วไขแล้วไปแล้ว เรียบร้อยครับ อันที่สามผ่านไปได้ด้วยดี เรียบร้อย ปืนทิ้งไป
เราปิดข้างล่างก่อนก็ได้
เราจะเริ่มจากประตูในสุด แล้วก็ไล่ออกมา โอเค อันนี้ ในห้องนี้มีไหมไม่มีโอเคปิด ฝั่งนี้มืดว่ะเปิดไฟด้วย <laughs> ไม่ปิดปิดไฟหมดเลย
ยากมาก quest เนี้ย
ใช่ ครบยัง ฝั่งนั้นอะ โอ้มันต้องเข้าไปอยู่ในห้องด้วยว่ะ
ใช่เราปิดแล้วหลงด้วย
มันต้องเข้าไปอยู่ในห้องด้วยเผื่อไม่มีประตูเพิ่ม โอเคออกมา ฝั่งฝั่งนี้เคลียร์แล้ว ออกไปยัง เออปิดโอเคเคลียร์ฝั่งนี้อันนี้อันนี้ไม่มี
อืมเสร็จแล้ว
ไป
แล้วห้องเนี้ย
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วออกมาออกมา ฝั่งขวาเคลียร์แล้วไปซ้าย
ไว้มันแอบไอ้นิว
อะ
แอบอยู่ข้างบน
เออเราปิดข้างล่างดิ
อันนี้เคลียร์ยังฝั่งเนี้ย
ยังยัง
โอ้ยมันจะเล่นกูแล้ว
เข้ามาดูอยู่นี่ไงว่าปิดหรือยัง
นี่มีประตูไหมไม่มี
เอ้ยแต่ด่านนี้เหมือนจะมีแค่ประตูข้างหน้าหน้าห้องอย่างเดียวนะ ใช่ป่ะเนี่ย น่าจะมีแค่ประตูหน้าห้องอย่างเดียว
ข้างบนน่ะมีประตูหน่อย
โอเค อันนี้ไม่มีประตูปิดเคลียร์เรียบร้อยชั้นล่าง
เอามามามา
ร้อยเปอร์นั้นไม่มีอะไร เฮ้ย หายแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวมันก็เปิดประตูอีก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรอนมากัน มาจากทางไหนวะ ข้างบน ข้างบน หืม
มันจะเปิดประตูอีกไหมเนี่ย
ไม่หรอกมั้ง แต่ละเคลียร์จากห้องใน
อืม มันก็ปิดเกือบหมดแล้วนะ
เออ เออโอ้โหเวน
เออ
แล้วงง งงประตูด้วยนะ กู fast travel ก่อนนะเอามึงอยู่นี่เหรอ ผมออกมาคนแรกเลย ปิดประตูเสร็จแล้วระเบิดเงิน อยู่ที่กูอันหนึ่ง ไฟศักดิ์สิทธิ์ต่อโอเค ดับเทียน อ่ะพร้อมยัง เอ้า
เอ้า
<laughs> โยนทิ้งด้วยไฟระเบิด ดับเทียนดับเทียน
ฮะดับเทียน
ดับเทียนก่อนเลยเออหาเทียนดับ
นี่จะบ้าหรือเปล่า
นี่ไงเทียน
มันอยู่ตรงกูนี่หว่า
ดับเทียนเลยเพื่อนเฮ้ย โอ้โห ชิบหายแล้ว
ว่าเทียนอยู่นี่
เออมีระเบิดเงินเดี๋ยวปาเลย
เออใครโดนก็ปาด้วยแล้วกัน
มา มาแล้ว นี่ไง ได้แล้วได้แล้ว
ดับเทียนอยู่
เอ้า ทำไมทำปาไฟต่อไม่ได้เลยวะ ต่อไป
ต้องใช้ไฟเหรอ
เออต่อไปไฟศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ดับเทียนทั้งหมด โอเค ไล่ดับ
ดับหมดแล้วนี่
ข้างบน ข้างบนสินะ ที่ที่สุดท้าย
ต้องเอาไฟศักดิ์สิทธิ์เว้ย
นี่ไง ข้างบนเจอหนึ่งเล่มละ อ่า มีอีกเปล่า
ข้างล่างหมดแล้วมั้งใช่ปะ
ข้างล่าง เออ แต่ระวังไม่รู้มันจุดหรือเปล่า อ้าว ชิบหายแล้ว
กูไม่มีไฟนิว
กูมี
กูไม่มีไฟศักดิ์สิทธิ์
ขอให้มันเข้ากูแล้วกัน
เอากู
มาแล้ว หนีได้อยู่มั้ง มันวิ่ง โอ้โห ยังไม่ครบอีกเหรอวะ เอา
มันจุดมันจุดเทียนได้นะ
ใช่
เนี่ยจุดเทียนอย่างเงี้ย
หาตัวมันอยู่ เฮ้ย ไหนวะ เห็นแต่เอฟเฟกต์ เอาอยู่นี่ เฮ้ย ได้แล้ว แต่ของกันไม่มี หายแล้ว บวกกันนะ ปิดจุดเทียนเอ้ย
เทียนยังไม่หมด
เป่าเลย เป่าเลย เรียบร้อยแล้ว
ก็อยู่ข้างบนแหละหรือไม่ก็มันต้องไปจุดเพิ่ม
เฮ้ย ขยันจุดซะด้วย โอ้โห ห้องเยอะมาก มือ
ไอ้นี่ขึ้นชั้นสองเหรอ
ไม่ได้ขึ้น อยู่ชั้นล่าง มึนหัวไปหมดแล้ว
ดู
ห้องเยอะ
ดูชั้นล่างให้หน่อยแล้วกัน
เออ
ก็เจอแล้ว
เออ โอ้โห เรียบร้อย ดับเทียนเสร็จ ปักเลย มา ขั้นตอนสุดท้ายครับ เรามาทำกัน เตรียมโยนของ อุ้ย เลยเดินเร็วๆ
โยนโยนโยนอะไรได้ปะ
เอา
เอ้าโยนนี่
โอเค เปิดไฟ เปิดไฟ เออ สว่าง สว่าง อะไรอ่ะ
ทีมแคชเชอร์อยู่นี่
โยน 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 สวย ระวังวงนะ แม่งแคบมากเลยนะเนี่ย อะไรอ่ะ หน้ากาก
หน้ากากไม่อยู่กับกู
โอเค เอ้า เดี๋ยว
<laughs> โยนแล้วก็เก็บ <laughs> กุหลาบ
ได้เปล่าวะ
โยนเออโยนใกล้ๆได้อยู่
แน่ใจนะ ของต้องกูหมดแล้ว นาฬิกาอยู่ไหน
อยู่กับกู
เอาใส่แล้ว อ่ะชิบหายแล้ว ได้วะ ไม่ได้ ของหาย
ได้ได้
ได้แล้วใช่ไหมโอเคแต่เหมือนยังไม่ได้เลยว่ะ
จับดิ
อ๋อได้แล้ว เองลงนี้ยังไม่เป็นจุดเลยสองโอเคไม่ยากเท่าไหร่รอบนี้แต่วิ่งกันพันละวัน
เออ ด่านมัน
ครับมัน <laughs> ประตูแม่งเยอะจัดโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปได้ด้วยดี
เยอะ ครับ
ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ